แล้วในส่วนของ ผลผลิตที่เราได้ใช้ทดลองใช้ไปรอบแรกก่อนเนี่ยครับเมื่อ เราขายไปแล้วเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
3 เดือน 11 วันน่ะหมูได้132 โล
โอ้
ค่ะบางตัวก็120แต่คือเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ครับ
เฉลี่ยแล้วก็คือเหมือนกับว่า11ตัวเนี่ยมันอยู่ที่100ขึ้นนะคะ
ร้อยขึ้นอัพเลยครับผม
100ขึ้นค่ะ ค่ะคนที่เขามาซื้อหมูก็ยังพูดอยู่เลยว่า เลี้ยงยังไงให้มันเหมือนเจ้าของ ประทับใจค่ะประทับใจเพราะว่าตั้งแต่ใช้ Dmolt Plus มาเนี่ยคือมัน ประหยัดอาหาร
อืม
สมมติมันเลี้ยงไป4 เดือนเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงไป4 เดือนเนี่ยสมมตินะเลี้ยงไป4 เดือนเนี่ยเราต้องเปิดอีกถุงหนึ่งสมมติว่าเปิดอีกถุงหนึ่งต่อตัวใช่ไหมคะต่อตัวเนี่ย
ครับผม
ถุงหนึ่งมันก็500กว่าบาทแต่ถ้าเป็น Dmolt Plus เนี่ยมันแค่200กว่าบาทถ้าพูดถึงในราคาส่งเนาะแต่ถ้าราคาที่เราสั่งมาเยอะๆมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว
ครับ
เหมือนมันย่นเวลาแต่น้ำหนักมันได้ มันดีตรงนี้แหละ
ครับผม สวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตามการใช้ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus นะครับจากเกษตรกรผู้ใช้งานนะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับเราไปติดตามกันเลยครับ พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะครับเรามาถึงฟาร์ม ของเกษตรกรผู้ใช้ Dmolt Plus นะครับก่อนอื่นให้เจ้าของฟาร์มได้แนะนำตัวก่อนครับ
ค่ะ ชื่อจิ๋วนะคะอยู่บ้านตรวจสุรินทร์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตำบลตรวจเนาะ
ตำบลตรวจ
อำเภอ
อำเภอศรีนรงค์ค่ะ
ศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ
ค่ะ
การใช้ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus กับสุกรที่ทางเกษตรกรได้ใช้จริงนะครับ คิดอย่างไรครับที่ได้มาใช้ Dmolt Plus ครับผม
เห็นในเพจเห็นเขาใช้กันเยอะ
อืมครับ
ตอนแรกๆก็สั่งมาประมาณ2 ถุงเนาะ
ครับ
แล้วมันเห็นความเปลี่ยนแปลงของหมู ก็เลยเริ่มสั่งเป็น10 ถุง
โอ้
พอเป็น10 ถุงปั๊บ มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ครับ
ทีนี้ด้วยหมูเรา บางครั้งอะลูกเราขายไม่ได้เราขุนเองอะมันเยอะเพราะเราจะใช้เฉพาะหมูขุน
ครับ อืม
ก็เลยว่าถ้าสั่งเยอะมันก็จะถูกก็เลยมาตอนหลังๆก็เลยแบบ2 ลัง2 ลัง ประมาณนี้
ครับก็สั่งมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ว่าเนื่องจากว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของ การใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับความแตกต่างระหว่างใช้ Dmolt Plus กับไม่ได้ใช้มีความแตกต่างอย่างไรบ้างครับ
พี่ว่าเวลาถ้าเราไม่ได้ใช้อ่ะ
ครับ
เขาไม่ค่อยกินเขากินอาหารไม่ค่อยเก่ง
อ๋อ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราใช้ Dmolt Plus เนี่ยเขากินเก่ง
ครับ
เราให้ตอนไหนเขาก็กิน
อืม
กินเก่งลองเอาอาหารไว้ทั้งคืนเช้ามาเอาไว้เยอะๆทั้งคืนเช้ามาก็กินหมด
หมดเลยครับ
กินหมดเลยเหมือนขยันกิน
ครับ จากเดิมแต่ก่อนที่ไม่เคยใช้ก็คือ อาหารจะเหลืออยู่
ใช่จะเหลือ
ที่อ๋อครับ
พอเวลาเขาอิ่มเขาก็จะหยุด
ครับผม
แต่อันนี้เขาจะกินเรื่อยๆเนื้อแน่นแล้วผิวเขาสวย
ครับผม
สีชมพู
ดูอมชมพูมากเลยนะครับ ครับผม
เวลาเราชั่งดูเหมือนตัวเล็กแต่ว่า ค่อนข้างหนัก
น้ำหนัก
ค่ะมีน้ำหนักดี
นะครับ ครับผมคาดว่าใช้ Dmolt Plus แล้วเนี่ย ระยะเวลาของการ เลี้ยงกับน้ำหนักที่คาดว่าจะได้รับ เป็นยังไงบ้างครับ
หมู3 เดือนบางตัวแตะ100 โล
โอ้
100 โล120
ครับ
120ถ้าสามเราเลี้ยงเต็มที่คือ3 เดือนกับ15 วันก็คือ100 โลขึ้นทุกตัว
ครับผม
ไม่เคยถึง4 เดือน
สำหรับหมูที่ฟาร์มนะตอนนี้เนี่ยอายุกี่เดือนครับตอนนี้
2 เดือนกับ2 เดือนกับ15 วัน
อืม
ค่ะอันนี้2 เดือน15 วันค่ะ
2 เดือน15วันแต่ดูขนาด
ค่ะ
ของหมูแล้วน้ำหนักน่าจะประมาณเท่าไหร่ครับ เกือบเกือบ <laughs> น่าจะเกือบร้อยอยู่มั้งครับ
ดูไม่ออกเลยเพราะว่าเราเห็นทุกวันเห็นทุกวันแต่ก็คิดว่าน่าจะ70-80
<laughs> ครับผม
โลแล้วแหละ
ครับผม ก็ถือว่า เกินคาดที่
ค่ะ มันมีตัวหนึ่งอะเล็ก เล็กแล้วคือเขามาสั่งเอาไว้แล้วเราเก็บไว้ให้อ่ะก็ไม่ถึง4 เดือนหรอกไม่ถึง4 เดือนคิดว่ามันน่าจะไม่ถึง100 โลแต่ก็125 โล
ครับผม
ตัวเล็กแต่ได้น้ำหนักค่ะ เนื้อแน่น
แล้วจากการใช้ Dmolt Plus มานะครับคุณพี่รู้สึกประทับใจกับผลิตภัณฑ์นี้ยังไงบ้างครับ
ประทับใจค่ะประทับใจเพราะว่าตั้งแต่ใช้ Dmolt Plus มาเนี่ยคือมัน ประหยัดอาหาร
อืม
สมมติมันเลี้ยงไป4 เดือนเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเลี้ยงไป4 เดือนเนี่ยสมมตินะเลี้ยงไป4 เดือนเนี่ยเราต้องเปิดอีกถุงหนึ่งสมมติว่าเปิดอีกถุงหนึ่งต่อตัวใช่ไหมคะต่อตัวเนี่ย
ครับผม
ถุงหนึ่งมันก็500 กว่าบาทแต่ถ้าเป็น Dmolt Plus เนี่ยมันแค่200 กว่าบาทถ้าพูดถึงในราคาส่งเนาะแต่ถ้าราคาที่เราสั่งมาเยอะๆมันก็ไม่ถึงอยู่แล้ว
ครับ
เหมือนมันย่นเวลาแต่น้ำหนักมันได้
อืม
มันดีตรงนี้แหละ
ครับผม
แล้วเขากินเก่งแล้วร่าเริงเขา มันไม่เหงาอ่ะมันร่าเริงแล้วมันกินเก่งอ่ะ
เหมือนหมูอารมณ์ดีอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะเขาอารมณ์ดีค่ะ
กินแล้วก็นอนพักผ่อนเต็มที่ก็การเจริญเติบโตก็จะเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำให้น้ำหนักดีผิวสวยมากเลยนะครับอมชมพู
สวยค่ะสวย
ครับผม แล้วในส่วนของ ผลผลิตที่เราได้ใช้ทดลองใช้ไปรอบแรกก่อนเนี่ยครับเมื่อ เราขายไปแล้วเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
3 เดือน 11 วันน่ะหมูได้132 โล
โอ้
ค่ะบางตัวก็120แต่คือเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ครับ
เฉลี่ยแล้วก็คือเหมือนกับว่า11ตัวเนี่ยมันอยู่ที่100ขึ้นนะคะ
รอยขึ้นอัพเลยครับผม
100ขึ้นค่ะ ค่ะคนที่เขามาซื้อหมูก็ยังพูดอยู่เลยว่า เลี้ยงยังไงให้มันเหมือนเจ้าของ เหมือนลูกสาว
แสดงว่าเกินคาดนะครับ
เหมือนลูกสาว <laughs> เลี้ยงหมูยังไงให้มันเกินเจ้าของเขาบอกว่าเขาไม่เห็นตัว
ครับ
2 เดือนครึ่ง
ครับ
เขาบอกเนี่ยพอจับขายแล้วถ้า3 เดือน มันใหญ่เกินก็ว่าอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าหมูเนาะมัน3 เดือนเราต้องให้ถึง3
ครับ
เดือนอย่างต่ำอะเนาะ
ครับ
ก็จะมีเขียงมาจับเขาก็บอกว่าเลี้ยงหมูยังไงให้มัน เหมือนเจ้าของแท้ก็บอก
การใส่ใจของเจ้าของฟาร์ม
สมมติ 100 โลขึ้นค่ะ100 โลขึ้น
ก็ถือว่าเป็นความประทับใจนะครับ
ถ้า ค่ะ มันย่นเวลาด้วยมันย่นเวลาด้วย
ครับผม
เราไม่ต้องที่หมูไม่เคยอยู่ถึง4 เดือน เต็มที่เลยคือ3
อืม
เดือน 15ช่วงที่ว่า3 เดือน 15เนี่ยจริงๆเราโทรไปบอกฟาร์มตั้งแต่หมูเริ่มได้3 เดือนเนี่ยโทรบอกละมันต้องให้เวลาเขาจะให้เขาจะบอกว่าให้โทรไปบอกเขาก่อนล่วงหน้า1 อาทิตย์2 อาทิตย์อะไรประมาณนี้
ครับผมครับเดี๋ยวขอให้คุณพี่พาเยี่ยมชมฟาร์มสุกร อันนี้ว่ามีตัวไหนบ้างครับ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ ที่ฟาร์มมีทั้งหมดกี่ตัวครับแม่พันธุ์
ค่ะ แม่พันธุ์ตอนนี้มีอยู่4 ตัวค่ะ
อย่างตัวแม่พันธุ์นี้เราให้ใช้ ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus ด้วยไหมครับ
ค่ะถ้าแม่พันธุ์ตัวไหนที่เขาให้นมลูกแล้วเขาผอมเนี่ยเราถึงจะเอา Dmolt Plus ช่วย
อ๋อครับผม
ใครมาเขาก็บอกว่าแม่พันธุ์คอกนี้อ้วน
แต่สวยมากครับทั้งแม่พันธุ์ทั้งลูกเลยครับ ถือว่าเป็นฟาร์มคุณภาพที่ เกษตรกรผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus แล้วเกิดความประทับใจนะครับ ความสะอาด
เนี่ยอย่างเงี้ยไออีกก็กินอีก เขาสตาร์ทกินเนี่ยเหมือนเขาเริ่มเลียรางได้อะยังกินนมแม่เนี่ย เราเริ่มผสมกับอาหารเหลวให้เขากินละ ผสมหน่อยๆ มา
วิธีการให้อาหารก็คือเราเทอาหารไปแล้วก็ ใช้ Dmolt Plus
ค่ะโรยไปเลยค่ะโรยไปเลยค่ะ
โรยตามหลังใช่ไหมครับ ครับและท้ายนี้นะครับอยากให้คุณพี่ได้ เชิญชวนเกษตรกรที่เลี้ยงสุกรทั้งฟาร์ม ขนาดใหญ่แล้วก็รายย่อยนะครับหันมาใช้ Dmolt Plus
ค่ะ อยากให้เกษตรกร ฟาร์มใหญ่หรือว่ารายย่อย นะคะที่ยังไม่เปิดใจลองเปิด
ครับ
ใจมาใช้ดูแล้วจะรู้ว่าหมูกินเก่ง
อือฮึ
ย่นเวลาประหยัดอาหาร
ครับ
เนื้อแน่นได้น้ำหนักลองเปิดใจดู นะคะ รับรองว่าดีมอเนี่ย มันทำให้เราประทับใจไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังตั้งแต่เปิดฟาร์มมาหลังจากเปิดฟาร์มได้3
ครับผม
เดือนเราเริ่มใช้ Dmolt Plus ตลอดเลย
อืม
ลองเปิดใจดูค่ะ
ครับผม
ดีกว่าเราเลี้ยงในระยะเวลา4 เดือนกว่าอะไรเงี้ยถึงจะได้100 โลอันนี้แค่3 เดือนหน่อยๆคุณก็ได้แล้ว100 โล
ครับผม
ลองดูค่ะ
โอ้นะ
เชิญชวนเกษตรกร หันมาใช้เปิดใจมาใช้ Dmolt Plus รับรองหมูกินเก่งเนื้อแน่นโตเร็ว3 เดือนได้100 โลรับประกันเยี่ยม